มันก็จะมีถนนแล้วเรามองเห็นไหมฮะถนนอยู่ข้างนอกโน้นถนนน่ะนั่นแหละเป็นเวิ้งข้างหน้าเราเวิ้งใหญ่ๆนั่นน่ะ คือพอขึ้นมาจากบางใหญ่ปุ๊บพอมาถึงตรงนี้ ก็จะเป็นจุดบริการพักรถแล้วก็ จะเป็น
แถวหน้ากระดานไหมฮะ
หน้ากระดานเป็นหน้ากระดานเป็นหน้ากระดานผมจะได้ทั้งดร.เบิร์ตบอกเป็นหน้ากระดานจะได้
ลงมา
เพราะอย่าลืมว่าอันนี้ขึ้น YouTube นะ
อ๋อ นี่คุณเตยมาแล้วเหรอ
อันนี้ขึ้น YouTube นะครับเนี่ยเป็นหน้ากระดานเร็ว
คุณเบิร์ตมาแล้วเหรอคะ
ปั่นเป็นหน้ากระดานจะได้แบบขึ้น YouTube โอ้จะได้สวยขึ้นหน้าขึ้น
เสียงหน้ากระดานแล้วนะครับ
เลื่อนหน้ากระดานหน่อยเร็ว
ยิ่งใหญ่อลังการ
อ๋อเอาปั่นมาเรื่อยๆสวยครับตัวเนี้ยครับทีมปั่นเพื่อสุขภาพพฤกษา4เรา นะครับปั่นขึ้นมาพระเห็นอยู่
ค่ะ
ครับสวยครับสวยสวยสวย
รถแต่ไทยนะเนี่ย
สวยสวย เอามาเลยครับมาเร็ว ครับภาพสวยมากภาพสวยมากโอเค ตามมาเลยครับ ทีมปั่นเพื่อสุขภาพครับวันนี้เรามาชมถนนสายมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีตรงนี้เขายังไม่ได้ลาดยางยังไม่ได้เทพื้น นะครับ โอเคครับ
อ๋อจุดพักรถ
ตรงที่เราปั่นนี่ที่เขายังไม่ได้ลาดยางหรือเทพื้นเนื่องจากว่าเขารอให้ทรายมันอยู่ตัวให้ทรายมันอิ่มตัว
หน้าหลง
ให้ทรายมันอิ่มตัว เขาก็เลยยังไม่ได้เท นะครับ
เขาเสียไหมเราปั่นมาเที่ยวอ่ะ
มองเห็นเบื้องข้างหน้าไหมครับตรงนี้ครับตรงนี้ที่เป็นถนนเข้าไปเห็นไหมครับนี่แหละเบื้องใหญ่ๆ
เห็น ภูเขาไฟใหญ่ๆเนี่ย
เบื้องใหญ่ๆนี่จะเป็นจุดพักรถครับเบื้องใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อเมืองนี้เหรอ
เบื้องข้างหน้าเราเนี่ยมีถนนเข้าไปนั่นแหละครับ ก็แถวต่อไปชาวบ้านแล้วแถวนี้ก็จะเอาของมาขายไง
จุดทำเราจุดอาหารศูนย์อาหาร
ใช่มีศูนย์อาหารมีมินิมาร์ทมีปั๊มน้ำมัน
แล้วเราก็ปั่นมากินอาหารได้
ใช่
ว้าว
แต่เราจะเข้ายังไงคะนะ <laughs> ถ้ามันเสร็จ
แล้วก็จะอด
ใหญ่มากเลยนะฮะนู่นเวิ้งไปถึงนู่นใหญ่มากเลยหลายไร่
แล้วล่ะเขาไม่ให้เข้า
ครับ ก็ วันนี้ก็ทีมเพื่อสุขภาพเราก็ มาสำรวจเส้นทาง7 คันนะครับวันนี้ โดยร้านขายยาคุณหมอสมศักดิ์เป็นผู้พามา หมอสมศักดิ์อยากจะพามาดูบอกว่าเงี้ย ก็เลยพามาดู ครับ ก็สองข้างทางเนี่ยปกติก็จะเจอชาวบ้านเขามาเก็บผักบุ้งก็ไปขาย เพราะว่าผักบุ้งมันขึ้นดีจังเลยอ่ะผักบุ้งยอดแดงๆอ่ะ ผักบุ้งยอดแดงๆเขาก็เก็บไปขายครับ
เมื่อเสาร์ก่อนก็
เมื่อเสาร์ก่อนมากับอาจารย์เจอเขามาเก็บเลยอ่ะ
นึกว่ามาทำอะไร
เก็บผักบุ้ง
นึกว่าเจ้าหน้าที่ไหนนะ มาขโมยของพวกนี้เอง
<laughs> เนี่ยอยู่ในเวิ้งเนี่ยเยอะเลยในเวิ้งเนี่ยดูดิ เวิ้งข้างหน้าเราซ้ายมือเห็นไหมใหญ่ไหมเนี่ยคิดดูอ่ะ พี่ยุทธมาจองสักห้องไหมครับ
อ้าวใครเอาบังเกอร์มาวางข้างหน้าน่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไปได้ไปได้
เขาเตรียมจะลาด
เขาเตรียมแล้วครับ
ถ้าอยู่บนข้างบนนี้จำทางจำไม่ค่อยได้ว่าอยู่จุดไหนละ
ก็เส้นนี้ก็ วันนี้วันที่เสาร์21นะฮะสิงหา2564ก็จะเป็นวันจ่ายพรุ่งนี้ก็เป็นวันไหว้ ของศาสตร์จีน ครับ ก็ตามสภาพถนนนี่แหละครับ เขาก็มีการติดเสาไฟแล้ว
แถวนี้สว่างสมัยเนี่ยถ้าเปิดไฟอ่ะเพราะมันต้องเปิดทั้งคืนไง
ก็เปิดแล้วก็มัน มีศูนย์การค้าตรงนี้ด้วยไง
เออสวยเลยสว่างเลย
ก็จะสว่างเลยแหละ สว่าง
คนแถวนี้สบายเลย
ใช่ ต่อไปแถวนี้ก็
เราจะย้ายบ้านอยู่แถวนี้ คุณเตยว่าไง
ครับ นี่ไงเขาสร้างบ้านรอแล้วหลังนี้เขาได้ค่าเวรคืนเขาก็สร้างบ้านแล้วเนี่ย
เหรอ
เห็นไหม
เราย้ายมาอยู่แถวนี้ไหม
เราย้ายแถวเนี้ยไม่เป็นไร
เออเอาไฟหลวงไง
ผมก็จะมาขอแถวเนี้ยมาจะขอชาวบ้านแถวนี้กินนั่นแหละ
เอาไฟหลวง
ไม่เป็นไรผมยังมีหมออยู่มีอะไรผมก็จะโทรหาหมอ พี่ยุทธ ผมจะถามข่าวเป็นยังไงบ้าง อ้าว
ข่าวอะไรจ๊ะ
ก็คืนละสองอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ทำไมทำกับฉันได้
เออ
ยังนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ยังไม่มีกัน เงียบเลยใช่ไหม
คุณหมอไม่ได้ใครนะ
ของผมนี่มันมากกว่าสองนะ ตื่นเข้าห้องน้ำ
เออเข้าห้องน้ำอย่างเดียวเลยอ่ะ
เข้าห้องน้ำอย่างเดียว
นี้เราไปเผา
เออ
กันดีกว่า
อาจารย์
มันไม่ได้ผล
หมอเขาบอกว่าคืนละสอง
โอ้ยผมอุตส่าห์เงียบแล้วนะ อย่ามาปลุกผมอีกนะ
เพราะว่าพี่ยุทธซื้อมากระปุกหนึ่งผมซื้อมากระปุก